Infinite power, infinite, infinite power, infinite, infinite power, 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 infinite, infinite, infinite power, infinite, infinite power, infinite, infinite power, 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 infinite power.
Infinite power.
โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอิงอิงในช่อง Inging Zaa CH นะคะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นโยนกันหน่อยแล้วเราจะมาเล่นซานิสกันนะคะ ก็ห่างหายไปนานเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะก็คือแบบเราขี้เกียจเล่นเกมนี้แล้วเราเพิ่งกลับมาเล่นนะ <laughs> ก็เลยจะมาเล่นซานิสที่ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะคะ แต่เราว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่โกงเลยนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราเล่นตัวนี้ไม่เป็นนะทุกคน คือเราเล่นตัวนี้ไม่เป็นนะ แต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ เราก็ไปดูเขาสอนเล่นแล้วเราก็มาลองในแรงเลยนะ <laughs> ก็ถ้าเล่นไม่ดียังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แต่ก็ดูๆไปก่อนนะ คือจะเห็นว่าเมื่อกี้เราจะโดนแก๊กดึง buff ฟ้าไปใช่ไหมคะ ให้เราลาก buff ฟ้ามาแถวๆตรงนี้นะมันจะดึงไม่โดนนะ แต่เมื่อกี้เราลืมไงเรามัวแต่พูด ช่วงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวประมาณกลางเกมเราก็โหดขึ้นเองนะ พอเรามีของพอเราเวลสูงขึ้นเนี่ย เราคิดว่าซานิสเป็นตัว late game ที่โหดมากเลยนะคะ มันจะทั้งแรงทั้งอึดเลยนะตัวเนี้ย เพราะว่าซานิสเนี่ยมันมี passive ติดตัวที่เมื่อฆ่าได้หรือใช้เพื่อนฆ่าเนี่ยจะทำให้เรามีเลือดที่เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จริงๆตอนนี้ออกเป็นเกราะกันเวทก็ได้นะ จะทำให้เราอึดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราอยากออกดาบแดงมากกว่านะ ตัวบางๆเนี่ยอาจจะโดน damage เราชุดเดียวหายได้เลยนะคะ เราขอรับประกันเลยนะว่าตาเนี้ยนาคอสจะไม่สามารถตีเราตายได้แน่นอนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปเลนบนกันนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เลนบนน่าจะแบบมีประเด็นหน่อยนะ เราต้องเข้าไปช่วยก่อนโอเค เคลียร์คลิปเสร็จช่วยเคลียร์คลิปเสร็จแล้วก็ไปกันเลยนะคะ จังหวะนี้ เป้าหมายของเราน่าจะเป็นนาครอสนะ เพราะว่าเลือดน้อยสุดแล้วจังหวะนี้ เราก็เข้าไปแล้ว แล้วก็ ulti โอ้โห ulti ใส่ creep <laughs> ulti ใส่ creep อ่ะ คือเราไม่น่าหัวเราะเยาะซานิสตัวอื่นเลยเว้ย เราเคยเห็นแล้วแบบกรณีเดียวกันแบบนี้แหละ เราเคยเห็นคนเล่นซานิสแล้วกด ulti ใส่ creep มาจังหวะนี้กูรู้แล้ว <laughs> กูรู้แล้ว มานาคอสจังหวะนี้เราไม่พลาดแน่มาดิก็มาดิเราไม่พลาดแน่เพื่อนนี่ไม่ปล่อยให้รอดไปหรอก <laughs> บอกแล้วว่าจะไม่มีครั้งที่สองนาคอสถึงครั้งแรกเราจะ ulti พลาดก็ตาม <laughs> คือยังขำไม่หายนะเว้ยคือแบบอุตส่าห์วิ่งมาอย่างสวยอ่ะวิ่งมาอย่างอัศวินสุดท้ายตกม้าตายอ่ะ <laughs> ตกม้าตายโอ้โหเผลอ up skill ผิดอีกแล้ว คือมันต้อง up skill 2เรา up skill 1ทำไม โอ้ คือแบบเราเคยเห็นเราไม่น่าหัวเราะเยาะซานิสตัวอื่นเลยอะรู้สึกเหมือนกรรมตามสนองเว้ยเราเคยเห็นซานิสเราเคยเห็นคนอื่นเล่นซานิสอะแล้วแบบอะไรวะทำไมไอ้นี่มันกด ulti ใส่ creep อะตอนนี้พอเรามาเล่นเองเราเข้าใจแล้ว <laughs> เราเข้าใจแล้ว คือซานิสอะห้ามง้าง ulti มาแต่ไกลเว้ยมันต้องแบบสมมติข้างหน้าเป็น creep แล้วข้างหลังเป็นฮีโร่ใช่ไหมเราห้ามไปกดก่อนนะคือเราต้องเล็งตัวฮีโร่ดีๆอะไม่งั้นมันจะไปตี creep คือถ้าตัวไหนอยู่หน้ามันแม่งจะไปตีตัวนั้นก่อนเว้ยโคตรแย่ แวนเข้าป้อมไปแล้ว creep ไม่มีด้วยโอเคมาเอามังกรดีกว่านะ ว่างพอดีเลยไม่มีอะไรทำคือเราฟาร์มไปหมดแล้วไงแล้วเมื่อกี้เราจะมา gank ล่างใช่ไหมแต่ว่ามัน gank ไม่ได้ก็เลยแวะมามังกรนะคะ ไม่มี punish นะเพื่อนเราไม่มี punish นะโอเคขอบคุณมากหมึก แวนแกจะเอาเหรอจะเอาเหรอจ๊ะไม่เอาดีกว่าเอาเชี่ยหมึกไปแล้วบอกว่าไม่เอาไงเอาก็เข้าวับป้าเรียบร้อยหัวแตกสวยหมึกโอ้โห โดนหมึก last shot ไปแล้วจังหวะนี้สวยพี่สวย ตอนแรกก็จะไม่เอาแล้วแต่หมึกเขาแบบเลือดร้อนมากเปิด ulti แปลงร่างแล้วก็เข้าสิคะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้อง up skill 2หรือ up skill 1ทำไมวะ up ผิดมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเนี่ย what มือลั่นอีกแล้ว โมโหมือลั่น คือถ้าบอกก็คงจะเชื่อใช่ไหมบอกแล้วว่าเป็นซานิสมือใหม่นี่เชื่อใช่ไหมเออซานิสมือใหม่จริงๆแหละก็ควรจะเชื่อนะคะดูจากการ up skill แล้วคือควรจะ up skill 2เว้ยแต่มือมันลั่นไงมันกด up skill 1ทำไมอ่ะมือมันลั่น ล้มกลุ่มล้มกลุ่มล้มกลุ่มนาคอสจะเอาเหรอเดี๋ยวขอเอา buff ฟ้าก่อนนะ ไม่ดีกว่าดูเหมือนมีคนอยากโดน ulti ว่ะเลือดมันร้อนจังหวะนี้โอ้เอาไงไวโอเลตไวโอเลตล็อกเป้าไว้แล้วคราวนี้ไม่พลาดแน่นอนเรียบร้อยไวโอเลตโอ้โหโอ้โหโดนดูดไม่ มาสิก็มาสิเข้ามาถึงป้อมแล้วป้อมไม่ยิงก็มาดิครับมาแล้วมาดิเรียบร้อยแตกไปหนึ่งแล้วค่ะเราต้องวิ่งตามแล้วจังหวะนี้โอ้โหมาดิเข้ามาให้หมดโอ้โอ้นาคอสสไลด์มาอ้าวทำไมอ่ะเพื่อนเรามีพวกนะเรามีพวกนะนายกล้าเหรอนาคอสในใจกล้ามากเลยเพื่อนยอมความใจกล้านี้ มันตายเพราะอะไรวะน่ะเมื่อกี้ มีใครรู้ไหมคือเรายังเข้าไม่ถึงตัวเขาเลยนะเว้ยเขาตายได้ไงอ่ะ <laughs> งงเลย โดน burn เหรอ เฮ้ยมันโดน buff แดงใช่ไหมไม่นี่ มันโดนอะไรตายวะเลือดมันนิดเดียวอ่ะ เราไม่ได้กด คือเมื่อกี้เราไม่ได้กดโจมตีเลยนะเว้ย มันโดนอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ ติดหินเฉย มา ลุยต่อลุยต่อ เราต้องรีบฟาร์มนะคะ เราต้องรีบเกิดนะ พอ late game แล้วเนี่ยเลือดเราแบบจะเยอะเป็นบาร์โค้ดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบฟาร์มให้เกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาไวโอเลตนะคะ อย่าให้เขารู้ตัวนะ เราต้องอ้อมไปแบบนี้นะ เจอแวนแวนโบเรียบร้อย หัวแตก หัวแตก สวยอ้าวเอานาคอนเข้ามาเหรอ เป็นไงล่ะ เลือดน้อยแต่ก็สู้นะเว้ย เลือดน้อยแต่ก็สู้นะ เรียบร้อย double kill โอ้ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปสวรรค์แล้ว <laughs> จบเลย โดนไวโอเลต shutdown ไปนะคะ fight ครั้งนี้ไม่คุ้มนะคะ ถึงจะเสีย 2-2 ก็จริงแต่ว่าเราเสียป้อมด้วยนะ The Fat นาย ulti ใส่แก๊กทำไมอะนายต้องเล็งดีๆสิเพื่อน เรารู้ The Fat นายจะทำอะไรตราบใดที่นายมี ulti นายสามารถฆ่าไวโอเลตได้นะเว้ย <laughs> Please just get back. Hey, I'm worried about you. โอเค เราจะไปเลนกลางต่อนะคะ ไม่น่ามีอะไรต้องห่วงแล้วนะ นอกจากป้อม <laughs> สวยย้อน โอ้โห Feel the Sun อย่างสวยเลยเพื่อน โอ้ <laughs> รู้สึกเสียงแหบอะ <laughs> ไม่ได้เป็นโคโรนาใช่ไหมเนี่ย ไม่เราไม่ได้เป็นนะทุกคนเราแค่แบบ ตื่นมาแล้วเป็นหวัดเฉยๆอะคือ ทำไมถึงเป็นหวัดวะ อยู่ๆก็เป็นหวัด no ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราอันนี้เว้ย เราแบบเปิดพัดลมนอนโดยไม่ห่ม เราไม่ห่มผ้ามา2 วันแล้ว แบบนอนตากพัดลมเลยอะก็เลยเป็นหวัดนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เราแบบ I'm fine นะ สบายดีนะ I just have a little bit cold นะ เอ้า ใครโดนลุมอยู่เลนบนวะน่ะ เฮ้ย what หมึกเหรอ หมึกไปทำอะไรตรงนั้น ลูกไม่ <laughs> ต้องบวกจริงๆ ใช่ไหมเนี่ยไม่ค่อยพร้อมเลยว่ะ มา มา โอ้เชี่ย เฮ้ย ตอนแรกไม่ได้จะเล็งใส่ไอ้นี่ คือเราตั้งใจจะเล็งใส่ดาฮอสนะเว้ย โอ้โห สุดยอด <laughs> คิดถูกแล้วที่เติมไฟ เอ้าหมึกไม่ตายเหรอ เดี๋ยว what are you serious คือนางอ่ะเป็นนางเป็นคนแรกที่เข้าไป อยู่ในฟงไฟแล้วโดนเขาลุม55นางไม่ตายได้ไงอ่ะ อีลูเมีย มาตรงนี้อีกหน่อยสิ ออกมาอีกสักหน่อย เราจะได้กด ulti ใส่หัวเจ้าอย่างถูกจังหวะ ไม่เอาละ <laughs> ไม่อยากเสี่ยงว่ะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ก็ถ้า save ได้ก็ต้อง save นะคะ เราก็ดูด้วยเนาะแบบบ้านเขาเนาะก็อย่าไปห้าวใส่บ้านเขาถ้าไม่มี creep ก็อย่าไปเข้านะ เอมีคนเลือดน้อยอยู่ตรงนี้เรียบร้อยโบแบ๊กหัวแตกแกลกดูดอะไรดูดว่าวนั่นน่ะพี่ไปหาไวโอเลตดีกว่า พี่มาแล้วจ้า นี่แหละกด skill 2 last shot ไปเรียบร้อย โอ้โหอุตส่าห์เดินมาเฉยๆก็ยังได้ฟรี2ตัวเฉยเลย ก็ทรงเกมมาดีๆอยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องทำลายเอาป้อมเขาคืนบ้างนะ ไม่งั้นเราก็จะแพ้ได้นะ นาคอสยิ่งเป็นตัวแยกดันอยู่ด้วยนะพูดถึงนาคอสก็มาเลย เอเขาจะเอาหรือเปล่า เขาจะเอาหรือเปล่า เขาจะมาดิ มาดิ มาดิ ยืนสู้ไปเลยเรียบร้อยแบดบาดไปนะคะ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้แบบยืนสู้กันสองคนแต่มีเขาอะเลือดลดอยู่คนเดียวนะ แบบเลือดเราไม่ลดเลยนะทุกคนแทบไม่ลดเลยอะตัวนี้ซานิสเราว่าเป็นตัวที่โกงอยู่แล้วก็แหกตำราลอยเซอร์อยู่นะ ลอยเซอร์ให้มันอยู่ ให้มันอยู่ rank ไหนนะจำไม่ได้นะ แต่เราว่าตัวนี้มันก็โกงดีนะคะ เวลาเกิดนะมันจะโกงมากแต่ถ้าไม่เกิดเนี่ยก็แห้งเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวละลายแท้งนะมันตีแบบโอ้โหสุดยอดเลย โอเค ต่อไปเอาเครปสันตินะคะ โอเคเราจะเอาแหวนหน่อย โอ้โหโอ้โหชุดเดียวหายเรียบร้อยนะคะ เห็นความโหดของซานิสแล้วยังเอ่ยนะคอเดี๋ยวรอ ulti เรามาแป๊บหนึ่งนะคะ ulti cooldown เร็วมากเลยนะทุกคน มาเราซุ่มดักรอก่อนนะคะ โอเค โอเคนะคอส ก็ skill หนึ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็กด ulti แต่ว่าเขาหนีไปก่อนนะก็ <laughs> ไม่เป็นไรเห็นไหม ulti แบบ cooldown 10วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอแล้วก่อนโอ้โดนปัดโดนปัดมาสิก็มาดิครับ ก็มาดิครับ legendary ไปแล้วนะจังหวะนี้รอไวโอเลตนะ โอเคเรามาแล้ว โอ้โหเราตายแน่เลยว่ะทุกคนนั่นไงว่าแล้ว โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งนะ เมื่อกี้แก๊กเราน่าจะกด ulti ใส่แก๊กว่ะ คือแก๊กจะตายแล้วอ่ะ โอ้โห สติหาย นี่นะคะเวลาเล่นเกมเนี่ยสมาธิเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีสมาธิเราก็จะทำอะไรบ้าๆลงไปโดยไม่รู้ตัวนะ ก็หิวเกินไปแหละเมื่อกี้ดูดิเข้าไปป้อมเขาแบบ ถึงบอกไงว่าอย่าไปห้าวในป้อมเขานะคะ
Now I'm lost without you.
โอเค ก็โอเคอยู่
You drive me crazy.
ทุกคนสังเกตที่ score kill นะ <laughs> คือ score kill ฝั่งเราได้ 19 ส่วนฝั่งเขาได้ 4 แต่ว่าป้อมมันกลับเท่ากันนะ คือ score kill อ่ะมันไม่มีผลนอกจากความเท่แล้วก็อะไรต่างๆนะ แต่ความสำคัญมันอยู่ที่ป้อมนะคะ เราต้องโฟกัสเรื่องนี้ก่อนนะ ถึงเราจะบอกไปแต่เราก็ไม่สามารถทำได้ <laughs> เพราะเราก็มัวยุ่งแต่กับการฆ่าเหมือนกันเนี่ย บางทีก็มันก็สนุกเกินไปอ่ะจนแบบลืมโฟกัสเรื่องป้อมอ่ะ โอเคส่งพูดเรื่องป้อมมากเกินไปแล้วหวังว่าจะไม่โดนติดคุกนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วหมายถึงป้อมในเกมเว้ยบ้า โอเคตีไปนะคะเรียบร้อยนะ Come on let's go ได้เวลาปิดฉากเกมนี้แล้วนะคะ Here we go นี่แน่โดนไปรูเมียโอเคเข้าป้อมเลยเข้าป้อมเลยเปิดมังกรแล้วมานี่มานี่เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโดน damage ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคถอยมาตั้งหลักก่อนละกันขอ creep นะขอ creep นะ ดูดเลือดไปแล้วใส่ rune ดูดเลือดมาด้วยนะคะเฮ้ยแวนแวนโอ้โหแวนเลือดน้อยแต่ว่าเสียดายเราไปไม่ถึง เฮ้ยไวโอไวโอแปะเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  no ไม่ โอ้มาจากไหนวะเนี่ยนะฮอตโอ้โห โอ้ยโอไม่ตายอ่ะมันเลือดนิดเดียวนุ้ยเราปล่อยให้มันหนีไปได้ไงวะเนี่ยคือทำไมเราไม่กด punish อ่ะทำไมเราไม่กด punish วะ Oh no I made a mistake เอาป้อมกลางป้อมกลางเออนั่นแหละเฮ้ยอย่าปล่อยยอนไว้ดิระวังยอนด้วยกันยอนหน่อยโอ้โห no ไม่ยอนทำไมไม่มารวมกับเพื่อนอ่ะ ถอยถอย damage ไม่พอนะน่ะ ถอยก่อน damage ไม่พอนะ โอ้ยทำไมดื้อกันจังเลยฮะ บอกให้ถอยไงเล่าโถเอ้ย โอ้โห เลยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน นี่ไง นี่ไง The Fat มันคือไม่ได้มี damage ขนาดนั้นเว้ย จะไปสู้5คนได้ไง มาแล้วมาแล้วแวนนี่แน่เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โหไม่ โดนดูนะ เออเสียดายอะโดนดูดก่อนอะคือเมื่อกี้ว่าจะพอได้แบนแล้วใช่ไหมเราวางแผนไว้ว่าจะกด ulti ใส่ไวโอเลตปั๊บแล้วก็ตายเก็บ3แต่ว่า เราดันโดนแก๊กมันดูดก่อนเนี่ยดิ โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้ย ทำไมเกมมันตึงจังวะ ซานิดหลอยล่างได้บอก็จะลองดูแล้วกันนะ พิมพ์บอกเขากัน พิมพ์บอกเขา จะลองดูค่ะ นี่ บางทีก็ไม่อยากให้รู้นะว่าเราแบบเป็นผู้หญิงเล่นเกมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาบางทีเดี๋ยวเขาจะหาว่าผู้หญิงเล่นกาก <laughs> เฮ้ยไม่ทุกคนนะเว้ย บางตาก็บางตาก็เก่ง บางตาก็ไม่เก่ง คนเราไม่มี คือเวลาเล่นเกมอ่ะไม่มีใครหรอกที่จะเก่งทุกตานะ ยกเว้นดอยเซอร์กับกิจงาย <laughs> พวกนั้นเขา pro player เว้ย แต่บางตาเขาก็พลาดได้แหละเนาะ ก็เป็นคนอ่ะนะ เราร่วมกลุ่มไว้ก่อนดีกว่านะคะ มา เดี๋ยวจะลอยล่างนะ ไม่มีใครมาเลยอ่ะ โอ้ คือเรา เรารอให้มีคนมาเคลียร์ creep แล้วเราจะจัดการสักหน่อยนะ แต่ไม่มีใครมาเราก็เลยเคลียร์ไปก่อนนะ เปิดเลยเหรอเพื่อน เอาเลยเหรอ เดี๋ยวดิ เอาเปิดก็เปิดมาเอ้ยไวโอ โอ้โห ไวโอมัน flicker อะ เสียดาย โอ้ยจังหวะเสียเลย ไม่น่าเลย โอ้โห คือเมื่อกี้เราวิ่งเข้าไปแล้วเว้ย จะเอาไวโอใช่ไหม แต่ไวโอดัน flicker แล้วเราก็โดนอิลูเมียปัดออกมา แล้วก็โดน ulti อีก แกก็ดูดอีกใช่ไหม ขยับไม่ได้เลยเมื่อกี้ จังหวะเสีย โอ้ยแพ้ไหมเนี่ย แพ้ไหมขอร้อง โอ้ยเหลือมือคนเดียวกันว่าได้ไหมอ่ะ อุ้ยไม่นะ เล่นมาขนาดนี้ขอร้องไม่อยากแพ้ I don't wanna lose please อ๋อกันป้อมให้ได้ขอร้อง เออเล่นมาขนาดนี้แล้วว่ารวมไว้รวมไว้ รวมก่อน สวยหมึกหมึกกันป้อมได้ very good เรายกความดีนี้ให้นาย โอ้ยพูดเยอะแล้วเจ็บคอ <laughs> เป็นหวัดอยู่ เอาคองดีกว่า เอาคองดีกว่า โอเค ทางโล่งทางสะดวกแล้วนะเจอแก๊กถอยก่อนถอยก่อน ไม่เอาไม่เอา จังหวะไม่ดี คือถ้าเราโดนดูดก็จบนะ ต้องระวังอย่าโดนดูด มันไปไหนแล้วอะ เอาของได้ไหมอะอยากได้ของอะได้ของแล้วปล่อยล่างจบเลยนะ โอเคโอเค เรารอดูลาดเราก่อนนะคะ โอเคไวโออยู่กลางนะ แสดงว่าตอนจังหวะนี้เอาได้นะ เพราะว่าแก๊กกับไวโออยู่ตรงนั้น โอ้โห แต่อีลูเมียเปิด ulti แล้ว เขาเห็นเราแล้วนะ เราต้องถอยก่อนนะ โอเคมังกรเล็กก่อนละกัน เขาน่าจะมาแถวนี้อ่ะเพื่อเช็คของ คือถ้าเขาพาตัวบางๆมาด้วย เราก็อาจจะหาจังหวะนี้ฆ่าเขาก็ได้นะคะ อ๋อแก๊กมาเหรอ แก๊กมาตัวเดียวนะ ไม่รู้เขาเห็นเราหรือเปล่านะ โอเค ช่างมันเถอะ เขาส่งแก๊กมาดูนะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ คือถ้าเมื่อกี้ ถ้าเขาเห็นเราตีคองแล้วใช่ไหมเราก็อาจจะหยุดก่อนก็ได้แล้วรอให้เขามาเช็คคองแล้วเราจะใช้จังหวะนั้นแหละ เปิดสวนนะคะ แบบรอดักในพุ่มหญ้าแล้วพอเขาเดินมาแล้วเราก็ใส่เลยนะ รวมกลุ่มเพื่อนเราได้ก่อเกิดแล้วไข่มังกรก็ถือเป็นก่อเกิดของเรานะคะ อิลูเมียนี่มันน่ากด ulti ใส่เหลือเกินนะ มาจังหวะนี้ได้แล้วนะ น่าจะเอาคองได้นะ เพราะว่าเขาอยู่บนนะคะ เออไวโอเลตอยู่ล่างนะ ได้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 ลุยเลยลุยเลย ไม่มีไวโอเลตกับแก๊กนี่เราสบายใจนะ เพราะถ้านาคอสมาเราก็ได้นะ เพราะว่าเขาตัวบางนะ ยังไงเขาตีเราไม่ตายแน่นอนรับประกันนะ คือนาคอสตัวเดียวตีเราไม่ตาย เห็นจากต้นเกมเลยใช่ไหมเขาเป็นฝ่ายที่เลือดลดอย่างเดียวนะ คือตัวเราเนี่ยมันอึดมาก ทั้งอึดแล้วก็แรงด้วยนะ โอเคเราจะไปปล่อยล่างนะคะแวนแวนไปแล้วนะ ไปปล่อยล่างนะ เพื่อดึงดูดความสนใจหน่อย มามามาลุยรวมรวมปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เฮ้ยบวกเหรอ เฮ้ย creep กลางเข้า creep กลางเข้าไปแล้วไปแล้วภารกิจหลอยบ้านภารกิจหลอยบ้านไม่ต้องเปิดแล้วไม่สู้แล้วไว้ยมาจบจบบ้านจบบ้าน2 1เรียบร้อย คือจังหวะนั้นอะเราวางแผนที่จะตีป้อมบนให้แตกก่อนนะคะแบบเป็นแผนขึ้นบ้านนั่นแหละแต่ว่าบังเอิญ creep กลางมันอยู่บังเอิญ creep กลางมันดันพอดีไงแล้วฝั่งเขาอะคือเหมือนเขาไม่เห็นไงเว้ยเขากำลังแบบงุนงานอยู่กับมังกรที่เลนบนอย่างเอ้ยที่เลนล่างอย่างเดียวอะเพราะเราปล่อยมังกรเลนล่างใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่สังเกตเว้ยเขาก็แบบปล่อย creep เลนกลางแล้วก็จังหวะนี้เราก็ไปหลอยป้อมเลยสิ <laughs> อีกกับ Mission Impossible เนี่ยภารกิจหลอยบ้านนะ เดี๋ยวเรามารอดูสกอร์เกมนะคะว่าเป็นเท่าไหร่นะ เราฆ่าไป 15 ตาย 5 แล้วก็ร่วมมือไป 2 นะคะอัตรา teamfight ก็ 73.9 เลยนะ เยอะมากเลย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ